เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับหนึ่งแท็กติกนะครับ ที่หลายๆคนเขาบอกว่า งานไม่เด้งเนี่ยนะครับ หรือว่างานไม่จ่ายเนี่ย เขาจะมีสูตรยังไงนะครับ สูตรแรกนะครับเนี่ยก็คือ ผมให้ดูงานก่อนนะครับว่า เนี่ย จุดที่เราอยู่เนี่ย ก็พอมีงานนะครับ แต่งานไม่จ่ายเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยหนึ่งแท็กติกแรกจะลองทำดู คือเปิดอัตโนมัติ นะฮะเดี๋ยวรอดูนะครับ ตอนนี้เราเปิดอัตโนมัติแล้วนะ นี่ขึ้นสายฟ้าแล้วนะครับ มาดูว่าจะมีงานเด้งหรือเปล่า พอเปิดอัตโนมัติมา 5 นาทีแล้วนะครับ พื้นที่ก็ ยังมีสีแดงอ่อนๆอยู่ แต่งานยังไม่เด้งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำสูตรที่ 2 ดูนะครับ สูตรที่ 2 นั้นนะครับ ก็คือ ย้ายเขตพื้นที่นะครับ เหมือนว่าย้ายที่นั่งของเรานะครับ บางครั้งนะครับ หลายคนเขาก็บอกว่ามันอับสัญญาณบ้าง อันนี้เราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่ได้ รู้ว่าระบบมันเป็นยังไงนะครับ นะเดี๋ยวเราจะลองย้ายพื้นที่ ดูนะครับว่าจะมีงาน จ่ายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรา ลองย้ายพื้นที่ดูนะครับว่า เปิดอัตโนมัติแล้วก็แลแล้วก็ ไม่เด้งนะครับ อันนี้ก็เกือบ10 นาทีแล้วนะครับ ที่เรานั่งรองานนะครับในพื้นที่สีแดงอ่อนๆนะครับ ทีนี้ผมจะขยับไปแถวแถว ห้างนะครับ อยู่ใกล้ๆห้างครับ ว่า มันจะมีงานไหมส่วนมากเลยเนี่ยนะครับ คือผมขับแกร็บวินนะครับ ลูกค้าเนี่ย ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ย เขาจะไปห้างนะครับ แล้วก็เขาจะเรียก แกร็บวินหรือว่า แกร็บเซเวอร์เนี่ย เยอะมากๆนะครับ ไปดู ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาจอดนะครับแถวห้างนะครับ หรือจุดหมายที่เรา จะมานั่งรองานนะครับ ตอนที่ขับมานะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะรออีกสัก5 นาทีนะครับ ถ้างานไม่จ่ายเลยนะครับ ผมก็ถือว่านะครับ อย่างที่หลาย ๆ คนเขาพูดมาเนี่ย ว่าเปิดรับอัตโนมัติ หรือว่าไป ย้ายพื้นที่นะครับ ไปพื้นที่ห้างเนี่ยนะครับ ก็ รอ5 นาทีถ้าตามนี้นะครับ ไม่ได้งานแสดงว่าไม่ได้ผล เดี๋ยวนั่งรอก่อน ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็นั่งรอได้ ครบ 5 นาทีแล้วนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ถือว่า สิ่งที่เพื่อนๆพี่ๆหลายคนเนี่ยบอกผมเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่าหลายๆคนนะครับ มีการพูดคุยกัน นะครับ ถือว่า ยังไม่ได้ผลนะสำหรับพื้นที่นะครับ ก็ยังเป็น สีแดงอยู่นะครับนะขอบคุณนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากสมัคร Grab มือใหม่โซนกรุงเทพนะครับ พัทยาภูเก็ตเชียงใหม่เนี่ยนะครับ สามารถทักแชทหาผมได้นะครับ สวัสดีครับ